มาถึงแล้วกับที่
เซ็นทรัลศรีราชา
พูดผิดไม่คืออันนี้เข้าใจผิดจริงๆว่าตอนแรกว่าโรบินคือเราอะมาเที่ยวแต่โรบินสันเปิดมานานแล้วโรบินสันจริงๆเซ็นทรัลเพิ่งเปิดมา
อย่าใช้คำว่าเรา เองคนเดียว
โอเค
ก่อนมาบอกไปเดี๋ยวเราจะแวะโรบินสันศรีราชา
เราก็มาถึงแล้วนะครับเซ็นทรัลศรีราชานะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดร้านนะครับยูเมยะ
ใช่
สาขาเซ็นทรัลศรีราชานะครับ
เพราะเป็นห้างใหม่ด้วย
อาจจะเป็น outdoor นะเหมือนกับเรารักษา
คล้ายๆห้างในตัวเมืองกรุงเทพแหละที่เป็นห้างยุคใหม่อย่างนี้ดีกว่า
นะก็บอกเลยว่าตอนนี้ของเยอะมากเราไปดูกระดานว่าเราจะเลือกกระดานอะไรกันไป เอาละวันนี้เรื่องอะไรครับไปที่เราดูกันเมื่อกี้แล้ว
วันพีชครับ
โอ้โห วาโนะ
จริงๆมันมีดราก้อนบอลนะแต่ว่าดูจากอัตราส่วน ตัวเลขไม่เคยโกหกเรา
อ้าวดราก้อนบอลคือยังไงบ้างอ่ะ
13.3 ต่อ 1เอ้ย13.3 ต่อ 1ถูกแล้ว
อ้าวโอเคแล้วส่วนวันพีชวาโนะครับที่เราดู
วันพีชประมาณ 6.6 ต่อ 1
เขากับว่าเราจะเล่นวันพีชครับบอกให้เลยว่ามากับไปใช้สถิติแต่ไปไม่เคยหยิบได้ครับ
ไม่การันตีไงว่ายังไงต้องได้แต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะมันเข้าลุ้นแห่งปีอยู่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันนะครับว่าวันพีชวาโนะนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนที่10ใบก่อนว่าจะได้ของหรือไม่ซื้อนะครับตอนนี้10ใบจ่ายกันเรียบร้อยแล้ว โปสการ์ดนะราคา
380 บาทค่ะ
380 บาทเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองซื้อโปสการ์ดนี่เขายื่นมาให้แล้วโอ้โห
ใบนะ
10
มันใช้งานได้จริงๆนะในด้านหลังมันมีอยู่ใช่ไหม
อันนี้ผมไปส่งชิงโชคอยู่นะ
ใช่
<laughs> เอามา ละเอาไปคนละ5ใบ
คนละ5ใบ
ใบไหวไหม
6.6 ต่อ 1
งา5ใบมันต้องมีมาละติดมือ
ใบแล้วเนี่ย4ใบ กี่ใบละ5 ใบ
5 โอ้ดีดทิ้งด้วยเอาที่ดีดเนี่ยแหละ5ของพี่โบ5ของไปวางบนโต๊ะ
นี่5ใบ
โอเคนะเอาละไปเปิดก่อนเลย3ใบรัวๆ
3ใบรัวๆเลย
เปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ
เดี๋ยวมันต้อง A อะไรนะถึงได้รางวัล
A C D E ค่ะ
A C D E
A C D E ถึง E
เห็นไหม ตัวเลือกเยอะยังไงต้องได้เวโบ G
G
เลยไปหน่อยนึง
ไม่หน่อยเลย
นิดเดียวเอง
มาอีกใบมาช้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 าใบหนึ่ง380นะครับโปสการ์ด
2 ใบก่อนใช่ไหม H ชุ H ชุชุเลย จะเป็น H จุกจุกแล้วเนี่ย
ชุกมากเลยเนี่ยเอามาต่อมา
H ชู ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่พัทยา
มีก็แปลกแล้วไม่มีเรื่องปกติ H
ที่นี่ออกยากวะเนี่ยเหนียวจัง
นี่ไง 6.6 ต่อ 1 ใบที่ 5 I ใบนี้ต้องมาเว้ย
6ต้องมาแล้ว 6.6
เพราะว่า 6.6 I
มา พี่โบขออีกใบหนึ่งก่อนไม่เชื่อ
G
เชี่ยเหงื่อออกแล้ว เฮ้ยไป
อะไร
เฮียน่ากลัวว่ะเอามึงเอาอีกใบดิ
กลัวอะไร ใบนี้มันต้องมาป่ะ A ก็มา A มา H
ใบเปิดอีกใบมา ขอลุ้นใบสุดท้าย
เริ่มเครียดแล้วเนี่ย เอ๊ะโอ้ยบอกแล้วมันต้องออก
โอ้ ย
นี่ผลงานแล้วเว้ย
กูรู้วินาทีสุดท้ายเลย
เอ
โอ้เอเอเอไหนไหนไหนโจเอโจเอเอเอ
อ่ะความเครียดตกที่โบแล้ว
สวยสวย
อ่ะ H ว้ายไม่มีอ่ะ คืออะไรอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไร ไปได้แล้วไหมอ่ะผมกูซื้อเพิ่มอีก2
เอไง
ใบ พี่โบซื้อเองเลย2 ใบปลดการ์ดไปเขียนเลย2 ใบมันต้องได้ใช่ไหม
ไม่รู้ นี่นะถ้าอีก2ใบก็เป็น12นะมันก็จะเกือบๆต้องได้2ตัวแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ
เราเป็นคนไม่เคยยอมแพ้ใคร
อ่ะเอามาแล้ว2ใบ
อันนี้เปิดเองนะครั้งที่แล้วก็ให้ใบหนึ่งแต่ครั้งนี้โกงเอา2
อ่ะ
ใบเลย นี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออรอดตาย
เจ็ดขี่มาไกลยังมีผลงาน
อ่ะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
โอเด้งโอเด้งโอ้โห
C ป่ะ C ป่ะ
เฮส
H
พอแล้วพอ
เห็นไหม
เบิกบาน
6.6 ต่อ 1ซื้อ12ใบก็ออก2ตัวก็ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยจริงๆถูกต้องครับนี่ก็อยู่กับไปเป็นยอดนักสืบโคนันเหรอครับ
ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร พอแล้วนะใหม่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
คือตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
ใช่
โอ้คำนวณแล้วเป๊ะมากเลยเนี่ย12 ใบได้2 ตัว
ถูกต้อง
อัตราส่วนเท่าไหร่เมื่อกี้
6.6 ต่อ 1เป๊ะ
เป๊ะมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันว่าได้อะไรปะ ได้ละ
เอ็มมุกนี้ไหม อ่ะแล้วทำเริ่มต่ออย่างเงี้ยปุ๊บ
1 2
นะอยู่ๆมีคนส่ง
โยนนะโยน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 1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
มาจากไหนก็ไม่รู้
มันต้องเอาแบบตอนยังไม่มีก่อนสิแล้วถึงจะมี
ไม่ เวลาตัดอ่ะงั้นไม่มีเหรอ
ต้องไม่มีก่อน
ของรางวัลมา
อ้าวหูยมาแล้ว
ตลกยุค90มากเลย
อ้าวของไปได้อะไรครับ
เป็น ใช่เจ้าหนูธามะหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแล้วก็น้อง ไม่ใช่น้องเอสจะบอกว่าเป็นพี่ชายเด้อ
ใช่
เป็นคุณเอสครับเจ้าหนูธามะใช่ธามะเปล่าวะจำไม่ได้
ใช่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 
ที่บีบแก้มออกมาเป็นดังโงอ่ะตัวละครวันพีชตัวละครเยอะอ่ะจำชื่อไม่ค่อยได้
ของผมได้นี่เลยครับ ตัวนี้
โอเด้ง
โอเด้งนะก็ว่าเป็นแบบเรียกว่าตัวแบบนานๆจะออก figure ที
โอเด้งต้องกินตอนร้อนๆ <laughs>
เอาละรางวัลแต่รางวัลก็มีเพิ่มนะครับที่เราได้มาก็จะเป็น นี่เลยครับ
แฟ้ม
แฟ้มนะครับข้างหลังก็จะมีนามิกับ
กับซันจิ
อันนี้ได้มาแล้วจบ นะครับแล้วก็ได้เรียกว่ารูปภาพแล้วกันถ้าภาษาชาวบ้าน
เป็นคล้ายๆ
จริงๆก็เรียกชิคาชิแต่ว่าเราเรียกภาษาไทยเลยรูปภาพครับรูปภาพนักวาดจบครับ นี่ก็ได้มานี่แต่ละลายนะประมาณนี้
หกลาย
สวยงามนะ แล้วก็ได้เหมือนเดิมครับแก้วจานชามเหมือนเดิมครับ
เครื่องใช้ในครัวเรือน เป็นจาน
นี่ดูข้างในเป็นลายอะไรมาดูนะ มา
ใส่ซูชิ
จานใส่ซูชิได้ลายอะไร
ที่ใส่น้ำจิ้มก่อน
จริงๆมันมีวงกลมนะแต่เราไม่เอาเราเอาเป็นลายเหลี่ยมเป็นลายพัด นี่เลยพัดลายเลยเนี่ย
ก็เป็นนี่ไงโรบินแล้วก็มีอุซบกับบรูค
โล เป็นเอาไว้สำหรับใส่ซูชินะน้ำจิ้มซูชิ
น่าจะใส่โชยุมากกว่านะ
ใช่ ทำอะไรไม่ค่อยได้อันนี้
จะสวยนะสวย
สวยสวย
อีกอันหนึ่ง
ได้
มันสุ่ม
เฮ้ยโอ้ไม่ซ้ำเลย้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ ย นี่ไง
นี่โอ้โหอันนี้
นี่เขาเรียกว่าปีกคู่
สวยสวยสวย
<laughs> ได้ดูกับเขาป่ะเนี่ย
ปีกคู่สวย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 จบกันแล้วครับกับที่ยูเมยะเซ็นทรัลศรีราชา
เป็นตัว
สาขาใหม่นะครับแวะมาได้เลยนะครับอยู่ที่ชั้น1นะครับเขาเรียกว่าโซน outdoor นะครับสังเกตง่ายๆคือจะเป็นลานที่แบบว่าเรียกว่าลานแบบลานโล่งๆนะ อยู่ตามทางเดินนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ1แถม1มาเลยนะครับพี่โบไม่เล่นเพราะว่าอยากให้ลูกค้าคนอื่นได้เล่นด้วย
ใช่
นะประมาณนี้นะครับโอเคตอนหน้ามาดูกันวันนี้ขอบคุณแล้วสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอ้ยเอามา